น้ำลงเยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นานานักตกปลาทุกท่านนะ ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยในช่องตกกับตาล Street Fishing นะครับ วันนี้ มีโอกาสดีนะ เรามาอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ มาหาปลาแม่น้ำนะครับ ผมวันนี้ก็ มากัน3คนนะกับนี่ครับ พี่คนหนึ่งพี่อึ่ง นะครับผมนี่แล้วก็เฮียครับ ตอนนี้กำลังเอาเรือลงนะ ตอนนี้เรากำลังเอาเรือลงนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาหาปลากันดูนะ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมผลงานกันครับ ไปเรือเลย ถึงเรียบร้อยนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ
น้ายังไม่ได้เสียบไฟนะ
อุปกรณ์ที่เรามาวันนี้ก็มา2ชุดนะครับ วันนี้มาเป็นชุดชะโดนะครับ ชุดเตี้ยปลอมชุดหนึ่งนะก็เป็น คัน 86 นะครับ Mermaid Victory นะ แล้วก็รอเป็น Street A สายเป็น PE 1.5 นะครับ spool เป็น Megabass FA68 นะครับ ช็อค 60 นะ แล้วก็เหยื่อก็เป็นเหยื่อยางทั่วไปนะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็นชุดกระสูบนะ ยุบๆเลยชุดนี้ ครับนี่คันเลดการ์ดนะครับอบู ลอกอบูเบฟ7นะครับ ชุดอบูนะสาย 0.6 นะช็อคตัวนี้ใส่มา 20 นะ มันติดมากับลอกนะครับ
นี่ทำไมตรงนี้น้ำต้องลงแรงวะ
โอเควันนี้น้ำลงเยอะมากนะเนี่ยมองเห็นไหมตะลิ่งเนี่ยครับ
ทำไมเจ้าพระยาแม่งไม่เดินวะตรงนี้แม่งเดิน
ไปตอนนี้เขาก็เริ่มตีกันแล้วนะ เดี๋ยวผมขอปั่น slash bait กันเลยดีกว่าเช้าๆนี่ครับได้มาจากงาน TFE นะ50 บาทตัวนี้ นะ เดี๋ยวเราลองปั่นกันดู
แม่งไปอยู่มุมนู้นแน่เลยนู่นนะมุมตกนู่นน่ะ
ผมเปิดการ์ดเลยนะครับ น่าพี่หญิงนะน่าจะนอนอยู่ผักตบตีแปะผักตบออกมาเนี่ย มีสิทธิ์โดน โอเคครับเซตเบรกกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวลองดู slash bait โอเค ไปเริ่มกันเลย ก็เสียงมันก็โอเคอยู่นะ
ไม่ถอย
slash bait ตัวนี้ ตอนนี้แล้วปรับรอบอยู่เบอร์8นะครับ
เนี่ยมันอยู่แนวนี้หมด
ปรับสักเบอร์6 เบอร์6ก็ยังตีได้ไม่ฟูนะครับ เปิดเจอกระสูบนะตุ้ม slash bait ไปก่อนเลยทีนึง
น้ำแม่งเดิน
เนี่ยแนวเสาเนี่ย น้ำมันเดินลงไหมเนี่ยเดินลงไหม
ลง
ลงไหมเฮียนะ มันยังลงอยู่ไหมเนี่ย
ลงยังไหลแรงอยู่
เนี่ยมันยังไหลอยู่เลยเนี่ย มาอยุธยารอบสามแม่งไม่เคยจะมาช่อนทั้งที
โหแล้วนี่พัดโดกัดงัดขึ้นยังไงเนี่ย
สวายอะ
นั่นเลยเฮียจะงัดยังไงอะประเด็นเนี่ย เดี๋ยวก็โดนสวายกัดแบบนั้น
ต้องตีแล้วรีบ
ลงไหน งัดออกไหมครับ
งัดยังไงวะเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นน้ำแห้งขนาดนี้เลยอ่ะ
เหมือนกันวิ่งมาเนี่ยผมไม่เคยเจอเหมือนกัน
บอกนะแบบของไอ้อึ่ง
เจอช่อนนะเฮีย แป๊บนึงวิ่ง ไม่โทษ
เต็มข้อทะลุอีกแค่นิดเดียวเอง
มาแล้วครับชะโดตัวแรก ใส่ประมาณโลนิดๆ
สงสารปลาช่อนเลยไง
ปิดกล้องไปพอดีเมื่อกี้น่าจะเห็นช็อตกัดไม่รู้ทันป่ะไม่รู้
แต่ก่อนใครบอกว่าตีชะโดไม่ส่งแต่ก็บอกใครบอกตีชะโดไม่ส่งสายไม่ส่งสายไม่ค่อยได้ตัวหรอก
ส่งเลย
ไม่ส่งสายวัดทีก็ห่างขาด
ใช่ มาแล้วครับชะโดตัวแรกของวันนี้นะเวลานี่กี่โมงแล้วเนี่ย
แล้วก็เข็ม
อุ้ยเพิ่งจะ8 โมงเองแต่แดดโอ้โหสุดๆ
ใช้แด ดเดียว
นี้ เนี่ยซุ้มนี้ไม่ซื้อเลยซุ้มนี้ซื้อ
เฮ้ยโอ้โห โลครึ่งได้
โลกว่าได้เพิ่ง
นี่แรงดีเอาเรื่องเลย
เมื่อกี้มันก็กัดซุ้มนี้พี่ถึงไหมเหรอ
เอาเรื่องนั้นผมไปเอาเป็ดอ่ะ
นี่ ยังไม่ตี นี่ยังไม่ตีมันไม่ซื้อ
เพิ่มเวลาไปไหนไม่รู้นะ
โลครึ่งได้ โอ้ยเยี่ยมีจิตด้วย
โอ้ เล็กใหญ่นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับหนึ่งพี่
มีตัวฟ้า
เราถ่ายรูปให้หน่อยดิเราโพสเฟซบุ๊กสร้างกระแสอะไรได้แล้ว เล็กใหญ่นับหนึ่ง
มันทำไง
หมดผลไปแล้ว
ต้ม
มันโคตรน่าตึมเลยนะ
มันต้องตี ไป5-6 ไม้ รูเดิมๆอ่ะ
โอ้ยตีก็ตีเลย
ไซส์เนี้ยทิ้งเอาทิ้งไว้ก็ ครึ่งวันแม่งยังไม่ตายเลยนะใส่ถัง <laughs> อยู่น้ำนิ่งๆ
เฮ้ยเนี่ย โอ้โห
เรียบร้อย
ไม่มีตัวจริงๆอ่ะ
ใหญ่ๆด้วย
เชี่ยซ้ำต้องซ้ำ
นี่
ต้องซื้อ
หลายๆไม้
มันจะปวดเลย
เชี่ยมีตัว
ยังตามอยู่เลยนั่นน่ะ
แป๊บนึงเฮีย เบ็ดมันเข้าไปลึก
รถไวเกิน
ก็คือตกใจอะพี่อึ่ง แม่งมีตัวจริงเว้ย
เดี๋ยวก็เอาอีก
เอาโทรศัพท์มา
เปลี่ยนเหยื่อ
โอ้โหโดนกลับไปแล้วนาทีแรกนะ ของวันเลย
ไม่ได้เนี่ยมือเคลียร์
เอาโทรศัพท์พี่มาโอ้โห
เดี๋ยวก็เอาอีก
อ้าว
เล็กใหญ่นับหนึ่ง เอาแล้วซ่อนเลยก่อน เหี้ย ตายจัดวงโลก
ย้ำก่อนครับย้ำก่อน
มันสร้างปั่นกระแสเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเมื่อกี้
หนึ่งสอง
ถ่ายรูป
โอ้โห ย้ำยังไม่เอานะ
ใส่ไม่ได้
รีบวัดไปหน่อยนึงนะสายหย่อนอยู่ด้วยเมื่อกี้
อาทิตย์ที่แล้วตียังไม่เอาเลยนะ
สายหย่อนอยู่ด้วยเฮียเมื่อกี้ที่ผมวัดอะ สายไม่ตึง
ใช่ ตาลายเหมือนกันม้วนกลับ
เอาเหี้ยนะ เฮ้ยไอ้สัตว์ไล่ด้วย เอา
นี่ไง
นี่ไงไอโด
โดนเหี้ยอะไรล่ะ
กระสูบเหรอ
โดนปะ
ไอ้สัตว์กระสูบ มันกัดปลาเนี่ย
สองดิ
กระสูบ
เหนื่อยแล้วนะ
เอ้าเฮีย เฮ้ยนี่ไงฮะอยู่
นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวก่อนหวิง อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุดนะ
โด
โด เฮ้ยกระสูบ
ชะโด
เหรอ
ชะโดนี่อ่ะสูบ เดี๋ยวเอารถเข้าไปก่อน
ไหนเอาพามา
ไอ้สัตว์แม่งก็ตาย
แป๊บแป๊บ แป๊บ แป๊บ
อยู่ไหนวะเนี่ย
มาผมท้าย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยมีไฟอยู่นี่
มีสายอยู่2 โลได้เหรอ
โอ้ย
Yes
เดี๋ยวรอดแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวโปรทาน เนี่ยเห็นไหมมันต้องตั้งแถวนี้ไปตรงนู้นแม่งไม่กัด
นี่ครับเดี๋ยวรอดแล้วนะ โดนกัดทีแรกก็ได้ตัวเลย ไปลองหาตัวกัน ตรงนี้มันโคตรน่ามีนะ
อืม
น่ามีจิตอยู่ข้างในใช่ไหม
เนี่ ยขวามือเนี่ยผมว่าน่ามีกว่า
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจิตเลย
เลยผักตบเข้าไปอ่ะเลยไม้ไผ่เลย
เออตรงผักตบอ่ะ
พี่ตีไม่ถึง
นั่นน่ะ จะเข้าไปข้างใน
อ้าวเรียบร้อย
นั่นไง
อยู่
เอาให้ตายเอาให้ตายบอกแล้ว
โอ้ยหลุด
ติด
ติดโอ้โห
บอกแล้วว่าแม่งจิตอยู่
เอ็ดแค่
อยู่
หลุด
ไม่ตัดลึกเลย
ไอ้ที่ของผมแม่งติด
สองที
ไอ้เหี้ยหลุด
ไอ้เหี้ย
หูเบ็ดเปิดไม่ดี สนั่นเลยอ่ะ
นะมีไซส์นะ
อืม ไม่ใช่สูสีกับพี่เมื่อกี้แหละ
โอ้นี่ไงมันเชือกนี่ไง
เออพันเชือก
แม่งพาเขาเชือก
เชือก
เข้าเชือกก็ยากเลย
เอาละก็ถือว่าเป็นเลิกหามยามดี
โอ้โห
<laughs>
นะมีตัวตรงเนี้ย
นะโอ้โหแม่งตีไป มองนี่แหละโลนะแม่งมีแน่
เบรกอ่อนด้วยเมื่อกี้
เออ วัดต้องฟิตเลย
สับไม่เต็ม
อันนี้เผื่อมันได้ใจ
ซ้ำหน่อยเดี๋ยว
คัดอีกก็บ้าแล้วแหละ
วัดพระขนาดนะ
เออ
โอ้
น่าจะต่อเกียร์แป๊บนึงเก็บเลย
อืม
กลิ่นเหมือนมีปลาจิกด้วยนะ นี่ไง
นี่ไงกัดจริงด้วย
นี่ไง กัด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 จริงด้วยกัดจริงด้วย
ตามนั้น โอ้ยโอ้ย น้ำกรด
เหรอ
อืม
หมายร่มๆเย็นๆด้วยแหละจอดตีได้สบาย
เดี๋ยวข้าวมาก็เอาเนี่ย ไม่ได้
นี่ไงอยู่ลูกอยู่ลูก
เอา
อยู่ลูกอยู่
เปิดกล้องยัง
อยู่ โอ้โหบินเลยครับ
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วพี่
เอ้าเขาวิ่งอยู่นี่
บินเลยครับโอ้โหรอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอม
กดปิดปูน
ย้อนย้อนโอเค
เอาจนได้
เอาจนได้ครับ
2 โลกว่า
นี่ต้องขอบคุณเฮียนะขอบคุณพี่ อึ่งนะปล่อยให้ผมตีอยู่นะตัวนี้ โอเคครับโอ้โห
บ้าเลย
โทษครับเฮีย
แต่ปลาที่นี่นะหมายสวยๆมีหมดทุกหมายนะ
แต่ต้องตีตื้อมันหน่อย
ต้องซื้
เอาจนได้นะตัวนี้
อยาวๆอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าเช้าเช้าไม่ต้องซื้อมากนะถ้าเกิดอย่างเงี้ยต้องซื้อ
นี่ครับ นี่
โอ้เกือบ
2 โล
2 โลครึ่ง
2 โล
ประมาณ2 โลนิดๆได้นะเหยื่อยางนะครับตัวนี้ นะ
โอ้เล็กใหญ่
รอดแล้วโอ เค
เล็กใหญ่น้ำหนึ่งหมดแหละ
สุดยอดเลย ไปครับเดี๋ยวลองหาตัวกันต่อ
อื้อหือ อุ่นตีหน้า
ฮะ
หน้าโดนอะไร
บ้านนี้เขามีหมาไหมเหรอ
ใช่
จำได้อยู่บางแก้ว
บางแก้ว
บางแก้วกับกาบ
ตัว ไม่เคยเห่า แต่หน้าไม่เอาเรื่องชิบหายเลย
นะมา
นี่นะแม่งมาแล้วทะลุประตูมาแล้ว
หนึ่งอ่ะมันกวนหามันไม่เคยเห่า
ไม่เคยเห่าเลยดูเลย3 ตัว
ใครว่ากูใครว่ากู
แม่งทะลุประตูมาเลยพูดถึงมาอยู่พอดี
เนี่ยลอง หลุดเข้าไปดิตายคาที่อ่ะบอกเลย
พูดถึงปุ๊บทะลุประตูปั๊บ
แต่น่ารักนะ
น่ารักไอ้ตัวนี้น่ารักเลยตัวนี้
เออดูดิดูดู
น่ารักทุกตัว กูรู้แหละเหนื่อยไม่ต้องเห่าหรอกเหนื่อย
อ้าว ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็ไปแล้วล
ลูกไม่ต้องเห่าหรอกลูกเหนื่อย
ดีแล้วให้พ่อออกกำลัง
ูก เดี๋ยวก็ไปแล้วลูก
หนูวิ่งก็พอแล้วลูก ไม่ต้องเห่าหรอกลูกเหนื่อยลูก
อ๋อ อยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะบางแก้วเนี่ย
ผมเคยเลี้ยงอยู่แต่เราปล่อยแล้วไม่ไหวแม่งดุเกิน เอาไปเฝ้าสวน
ตาเสียตังค์หมด
จะโดยอยู่ไหนบอกเลยแล้ว
ใครแม่งหลุดเข้าไปนะแม่งขย่ำแน่
โอ้โห ปล่ ซูมทีตีแม่งกัดตลอดเลยนะ น้ำเสียอย่างที่เขาว่าด้วยแล้วก็
นั่น
สัตว์เลยขาดเลยเจ็บแม่ครับ
ขาด
ไม่ขาดคำเนี่ย
อึ่ง กัดพี่อึ่งนะขาดเลย
ไม่ขาดคำ
โอ้โหเหี้ยเบา
วัดเต็มข้อเลย ปุ๊บเลย
กัดพี่อึ่งนะครับ
ถืออะไรอยู่ไม่เอาแล้ว
มาตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเห็นตัวเลย แต่ตัวมันแดงๆอ่ะ
อุ้ยเย็ดเค ฟูนะครับ
มันพุ่งออกมาจากเนี่ยออกมาจากขวามือเห็นปะ มันกิ่งไม้อ่ะพุ่งออกมาใส่กระโดดไป สายสดสายห้าว แม่งกัดเต็มปากเต็มคำเลยมั้งเนี่ยขาดอ่ะ
น่าเต็มเครื่องอ่ะ รอยสายขาดยังอยู่ปะ
มาไป
มีอีกหลายหมาย โอ้
ที่เดียวกันละ จะเอาหรือเปล่า
เก็บตีถูกเก็บไว้ก่อน ถักใส่หน้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
มันก็นิดเดียวพี่
ถักใส่หน้าไม่ถักซะดีกว่า ถักมาทีไรเนี่ยกัดอย่างเงี้ยขาดทุกทีเลย
โดนตำปากนะ
น่าจะไม่เอาแล้วน่าจะโดนปากไปแล้ว
โดนเลย พอวัดปึ๊กหายเลย
มีตันเลย
ก็จบไปนะครับสำหรับการมาตกปลาที่เจ้าพระยาวันนี้นะ สุดยอดเลย <laughs> เอาตัวรอดมาได้แล้วครับเกือบจะแห้วแล้วนะโดนกันทุกคนนะครับปลาชะโดนะวันนี้ปลากระสูบไม่กัดเลยนะปลาแปบก็ผมหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ น้ำค่อนข้างจะ ไม่ดีนะชาวบ้านก็บอกว่าไม่ดีนะครับดักขายก็ยังไม่ได้ปลาเลยนะ
ยัง
น้ำเสียนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามนะโอกาสหน้าจะไปตกปลาอะไรผมก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ
เลย
ไปแล้วครับสวัสดีครับ